ก็ฮอดแล้วเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเลยครับพี่น้อง เอ่อปราสาทปรางค์กู่นะครับ มันก็จะมีสามปางนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเลยครับ ก็สิมีบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับผม เพราะว่าเป็นปราสาทเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สิพามาเบิ่งตั้งแต่ เอ่อ ปางแรกนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เดี๋ยวสิพายางไปไกลๆแต่ ถ่ายใกล้ๆเบิ่งนะครับ พี่น้อง อ่า นี่นะครับผม บันไดนะครับ สังเกตบันไดนะครับ สมัยก่อนนะชันนะครับ พี่น้อง อ่า พาขึ้นมาปางแรกก่อนนะครับ นี่นะครับปางแรกพี่น้อง โบราณแล้วก็ ยังงามอยู่ครับ แต่ก็มี บูรณะซ่อมแซมนะครับ มาเบิ่งแผ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่ฮู้คือกันว่าแผ่น เอ่อเพิ่นชื่อหยังนะครับ นี่นะครับ แผ่นนะครับ อ่า แผ่นนี้เพิ่นก็สิอยู่ปางแรกนะครับ ปางที่สองนะครับ เพิ่นก็ ซ่อมแซมไว้หลายครับ ว่าโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ปางที่สองก็สิมี คือกันครับ ภาพนะครับ แต่เราบ่รู้เพิ่นสื่อถึงอิหยังนะครับ คนสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ปางสองนะครับ ต่อไปปางที่สามเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเลยครับ ว่าแผ่นนั้น เป็นภาพอิหยังเนี่ยครับ พี่น้อง พี่น้องเคยมาบ่ครับ พี่น้องครับ ใครเคยมากับเม่นใต้ภาพใต้คลิปได้เลยเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อ อ่า นี่ครับปางสามนะครับ และนี่ก็คือปราสาทปรางค์กู่นะครับ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ ก็มาเยี่ยมชมได้เนาะครับเนาะ จังใดคันสนใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ธีระพลคนบ้านนอกนะครับ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ